สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับมีรายงานข่าวว่าสำนักงานสำรวจและพัฒนาทางธรณีวิทยาและแร่ประจำมณฑลเหอหนานทางตอนกลางของประเทศจีนนั้นได้เปิดเผยการค้นพบเหมืองทองคำขนาดใหญ่ในตำบลจูจวงอำเภอถงไป่ของมณฑลเหอหนานซึ่งมีปริมาณทองคำสำรอง อ่าเรียกว่ามากมายเลยนะครับประมาณอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดห้าห้า ตันนะฮะ สำนักงานสำรวจและพัฒนาทางธรณีวิทยาและแร่ประจำมณฑลเหอหนานระบุนะครับว่าปริมาณทองคำสำรองโดยประมาณของเหมืองดังกล่าวอาจสูงถึง ห้าสิบ ตันภายในสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลังจากมีการดำเนินงานสำรวจเพิ่มเติมทั้งนี้มณฑลเหอหนานนั้นเนี่ยครับถือเป็นภูมิภาคที่ผลิตทองคำมากเป็นอันดับสองของจีนมานานหลายทศวรรษโดยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หน่วยงานสำรวจธรณีวิทยาและแร่ท้องถิ่นค้นพบเหมืองทองคำขนาดใหญ่ในอำเภอถงไป พร้อมปริมาณทองคำสำรองราว หนึ่งร้อยห้า ตันซึ่งคาดว่าจะรองรับการทำเหมืองได้นานถึง แปดสิบ ปีกันเลยทีเดียวนะครับ นี่เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนั้นที่มีการออกมาเปิดเผยนะครับว่าจีนนั้นพบเหมืองทองคำขนาดใหญ่อีกแล้วที่มณฑลเหอหนานซึ่งมีปริมาณทองคำสำรองขั้นต่ำนั้นเนี่ยนะครับมากกว่า สามสิบ ตันและคาดว่าจะมีการ พบเพิ่มเติมอีกเนี่ยครับน่าจะเกิน ห้าสิบ ตันจากก่อนหน้านี้ปี ห้าเก้า นั้นเนี่ยคุณผู้ชมพบไปแล้วเนี่ยขนาด หนึ่งร้อยห้า ตันด้วยกันนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับกับการพบปริมาณทองคำจำนวนมากมายแบบนี้ของจีนนะครับแน่นอนครับทองคำนั้นปัจจุบันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นที่ ต้องการของโลกนะครับบรรดาประเทศต่างๆนั้นก็เรียกว่าต้องการที่จะสะสมทองคำเอาไว้ในคลังให้ได้มากที่สุดนะครับแล้วก็ใช้เป็นเรื่องของตัวค้ำประกันในการที่จะผลิตเอาเรื่องของเงินตราออกมาใช้จ่ายนั่นเองนะครับดังนั้นการพบของจีนครั้งนี้ต้องดูนะครับว่า หลังจากที่จะมีการสำรวจเพิ่มเติมต่อจากนี้นั้นจะเป็นอย่างไรกันต่อไปจะมีการพบเพิ่มอีกหรือไม่น่าสนใจนะครับสำหรับมณฑลเหอหนานของจีนนั้นที่มีการพบทองคำเป็นจำนวนมากนะฮะก็เลยนำเอาเรื่องราวนี้เนี่ยมาเล่าสู่กันฟังให้คุณผู้ชมนั้นได้รับรู้รับทราบถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นจากต่างประเทศนะครับถ้าคุณผู้ชมฟังแล้วชอบเนี่ยนะครับก็ช่วยกันกดแชร์นะครับคลิปเหล่านี้ไปให้คนอื่นนั้นได้รับชมรับทราบกันด้วยนะครับแล้วก็ฝากคุณผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามช่องTHA Internews นั้นก็กด Subscribe เพื่อที่จะได้ติดตามข่าวดีๆแบบนี้ในทุกๆวันครับ